ญาติมิตร อย่างไรก็แล้วแต่ครับเราก็เป็นคนไทยด้วยกัน ชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ ก็เป็น สิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยนั้น เลือดของพี่น้องอยู่แล้ว ครับในเมื่อว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันครับพี่น้องที่เคารพครับพูดภาษาไทยรู้เรื่อง นับถือศาสนาเดียวกัน วันนี้เราจึงมากราบสวัสดีท่านนายกเงาของเรา นะครับและก็คณะรัฐบาลเงาพรรคประชาธิปัตย์ นะครับแล้วก็มาสวัสดีพี่น้อง ผู้ที่มีใจรักในระบอบประชาธิปไตย ขับมายื่นหนังสือให้กับท่าน นายกเงา หรือว่าท่านผู้นำฝ่ายค้านผู้ทรงเกียรตินะครับ เรามาอย่างสันตินะครับมาบอกกล่าวเล่าแจ้ง นะครับในฐานะว่าเป็นประชาชนคนไทย จะมาบอกว่าให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ นะครับสิ่งไหนที่มันปรองดองได้เราก็จะร่วมแรงร่วมใจกันดีไหม ในสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะนะครับท่านก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน เราก็เป็น ประชาชนนะครับที่ได้มอบหมายอำนาจให้กับท่าน เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ภารกิจไปบำบัดทุกข์ไปบำรุงสุขนำปัญหา ที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน ครับได้แก้ปัญหาร่วมกัน นี่ก็คือจุดประสงค์ครับของพวกเราที่มาในวันนี้ ไม่ได้มาประสงค์ร้าย ไม่ได้มาดูถูกเหยียดหยามพี่น้องเรานะครับแต่ว่ามาด้วยความที่มุ่งหวังว่านะครับท่านเป็นผู้นำฝ่ายค้าน อยากจะมายื่นหนังสือ นะครับว่าดีไหมนะครับถ้าเกิดเราจะไปพูดประจากันในสภาผู้แทนราษฎร อันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับแต่ทั่วจะดีจะผีจะหานั้น เราไปพูดประจากันในสภาเอาเหตุเอาผล นะครับไปพูดจากันและก็ผ่านมาได้1 2 3ไป นั่นก็เป็นหน้าที่ของสส เป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับต่อมาวันนี้ก็จึงจะมายื่นหนังสือท่านเท่านั้นเอง
ทำไม
ครับรับรองว่าเราจะมาอย่างสุภาพ
ไทยวอยใช่ไหมเขาไทยวอยใช่ไหม
เข้าไทยวอยได้เลย
ชนครับ ถึงแม้ว่าเราเป็นคนรากหญ้า
เข้าไทยวอยดอท
จิตใจของเรานั้นก็ดีพอครับที่จะรู้ชั่วดีชั่วหา วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
ได้นะ เดี๋ยวสักครู่แต่ไม่ต้องบอกกด channel นะเดี๋ยวสักครู่นะ
ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่มาวันนี้ก็ขอความกรุณานะครับกลุ่มประชาชน
โอเคพูดไปก่อน
ผู้ได้รับผลกระทบทางการเมืองนั่นเองครับ
คือเราเป็นสื่อเราคือผมแบบเป็นสื่อแต่เคยพูดว่าเรานำมาใช่ไหม
มาวันนี้ก็มาแค่เยี่ยมเยียนถามข่าวเท่านั้น ไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่นครับ ถ้าท่านนายกเราหรือว่าท่านผู้นำฝ่ายค้าน จะเป็นเกียรตินะครับลดชั้นของท่านนะครับลดชั้นนายกรัฐมนตรีเงาหรือว่าผู้นำฝ่ายค้าน ก็นะครับเราก็จะเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งในฐานะของประชาชน นะครับก็หวังเป็นนะครับว่าท่านนายกเงาหรือว่าท่านผู้นำฝ่ายค้าน ก็คงจะได้มาพบกับพี่น้องประชาชน ในผืนแผ่นดินนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแค่ยื่นหนังสือเท่านั้น เราก็จะเดินทางกลับกันไปแล้วนี่คือหน้าที่ภารกิจ นะครับทุกคนมีสิทธิเสรีภาพนะครับที่จะ มาบอกกล่าวในสถานะเข้าไปเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
มัน พี่น้องที่มาจากสมุทรปราการใครยังไม่ได้เซ็นชื่อบอกให้มาเซ็นชื่อตรงนี้หน่อย ไม่ใช่
คนนะครับ
มาจากไหนให้มาเซ็นชื่อตรงนี้ให้มาเซ็นชื่อตรงนี้
แล้ว
ให้มาเซ็นชื่อตรงนี้
ท่านจะเป็นรายชื่อลงรายชื่อ
เช็คเช็คเช็ค
ให้กับ
เช็ค
ท่าน
ทดสอบ
ผู้นำฝ่ายค้าน
1 2 3 4 5
เพื่อท่านได้เห็นเจตนารมณ์ของพี่น้องครับนะครับเรียนเชิญเลยนะครับมาลงชื่อกัน
9 0 ทดสอบทดสอบทดสอบ
แล้วก็ยื่นหนังสือให้กับนะครับท่านผู้นำฝ่ายค้าน
ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ1
กลับไปปฏิบัติกัน
2 3 4 5 6 7 8 9 0
ครับก็นี่แหละครับเราคนไทยด้วยกันครับพี่น้องครับเราพูดจากันภาษาดอกไม้ ครับทุกคนก็ล้วนแล้วนะครับที่พี่น้องพวกเราก็
สอง เช็ค เช็ค
นะครับ
5 5 5
พี่น้อง
5 5 5 1 2 1 2 1 2
พี่น้องครับ มาลงรายชื่อร่วมกันเพื่อที่จะยื่นหนังสือนะครับ
1 2
เราคือกลุ่มประชาชนผู้ได้รับผลกระทบทางการเมือง
5 5
นะครับ
5 ทดสอบ
เราคือ
ทดสอบ
นะครับ กลุ่มประชาชนผู้ได้รับผลกระทบทางการเมืองนะครับวันนี้เรามาคุยกันเบาๆนะฮะคุยกันด้วย ความที่จะเข้าใจกันได้ง่ายๆนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้พี่น้องครับกระเถิบกันเข้ามานะฮะมากันแล้วนะครับรวมกันเข้ามาเยอะๆครับรวมกันเข้ามานะครับเราคือประชาชน คนไทยนะครับอยากเห็นบ้านนี้เมืองนี้เดินหน้าไป ด้วยความที่เป็นไปได้ ไม่มีอะไรต้องนะครับขอให้ได้ยื่นหนังสือได้คุยได้พูดได้จากันนะครับถ้าท่านหยุด ทุกสิ่งอย่างที่ท่านคิดจะทำเนี่ยบ้านเมืองมันก็จะเดินต่อได้แต่ถ้าท่านทำเนี่ย มันเกิดขึ้นแน่นอนบ้านเมืองนี้นะครับวันนี้เนี่ยมันสุกงอมนะครับเราอย่าต่อสู้กันเลยเราเป็นประชาชนคนไทยเหมือนกัน เรามาคุยมาพูด มาหารือกันวันนี้เราประชาชนทุกฝ่ายมันพร้อมไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องการคุย เราต้องการคุยเราคุยเข้าใจ เราคุยภาษาไทยรู้ทุกคน นะครับเหตุการณ์ทุกเรื่องทุกอย่างทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นประชาชนเขาท่านไม่ต้องบอกแต่มันตอบตัวท่านได้ เราประชาชนทุกคนก็มาพูดมาคุยแต่ถ้าต่อแต่